นะคะมาดูข้อต่อไปข้อที่แปดค่ะอ่ะมาดูข้อที่แปด โจทย์เขาบอกโคเรวะอ่าคำช่วยวะวงกลมไว้โคเรแปลว่าสิ่งนี้อันนี้นะคะได้หมดนะต่อไปมาดูคันจิค่ะคันจิตัวนี้นี่อ่าที่เราอ่านที่เขาถามนั่นเองว่ามันอ่านว่าอะไรจริงๆถ้าคุณคุ้นๆเนี่ยเดี๋ยวพอเซแปลความหมายให้แน่น่าจะรู้ละต่อไปค่ะเอามาทวนกันก่อนรูปประโยคไนเดะคุดาไซเห็นไหมคะตรงนี้นะไนเดะคุดาไซแปลว่าอะไรรูปประโยคนี้ กรุณา อย่า จุดๆๆนั่นเอง อ่ะถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ please don't อ่ะก็คืออย่าทำอะไรเป็นการขอร้องแบบสุภาพอยู่นะคะก็คือไม่ให้เขาทำอะไรฉะนั้นถ้าเราตัดคุดาไซออกอ่ะทวนกันมาไปในตัวตัดคุดาไซออกจะเหลือแค่รูปประโยคไนเดะ มันแปลว่าอย่าเฉยๆเป็นการห้ามแต่ว่าจะสุภาพน้อยกว่าอย่างเช่นอ่ะทาเบไนเดะอย่ากินนะวาซึเรไนเดะอย่าลืมนะฉะนั้นถ้าใส่คุดาไซก็จะกรุณาอย่ากินนะคะกรุณาอย่าเอ่ออย่าลืมนะอะไรพวกนี้นะคะอ้าวมาดู choice ก่อนค่ะ โจทย์เขาบอกโคเรวะจุดๆๆซาไนเดะคุดาไซอีเจ้าสิ่งเนี้ยกรุณาอย่าอะไรอ้าวมาดู choice ข้อที่หนึ่งนะคะโอซาไนเดะหา ます form ก่อนโอซาไนมาจาก ます form คือโอชิมัสนั่นเองหรือถ้าเป็น dict form ก็คือโอสุ อ่ะโอสุค่ะ โอชิมัสหรือโอสุซึ่งแปลว่า กด หรือผลักก็ได้ใช่กดหรือผลักก็ได้ภาษาอังกฤษคือคำว่า push นั่นเองเวลาตามป้ายที่แบบอยู่ตรงประตูอ่ะมันจะมีโอสุกับฮิคุก็คือผลักกับดึงอย่างนี้นะต่อไปมาดู choice ข้อที่สอง choice ข้อที่สองคืออุซึซาไนเดะมันมาจาก ます form ก่อนคือคำว่าอุ้ย อุ ซึ ชิมัสเวลาหาอะไรอะเซมักจะต้องให้หาจากที่เป็น ます form ปกติก่อนเพราะว่า เราจะได้รู้ว่าอ๋อคำกริยาปกติแล้วมันคือคำว่าอะไรแล้วก็ผันในรูปอะไรถูกไหมอ่ะอุซึชิมัสนะคะ ถ้าเป็น dict form ก็คืออุซึสุนั่นเองอุซึชิมัสแปลว่า copy ค่ะ การทำสำเนาหรือการถ่ายเอกสารมันขึ้นมาทำ copy ขึ้นมานั่นเองต่อไปมาดู choice ข้อที่สามเคซาไนเดะเคซาไนเดะมาจาก ます form คือคำว่าเคชิมัส หรือถ้าเป็น dict form คือเคสุ ไฮเคชิมัสหรือเคสุแปลว่าปิด แต่ใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่าอย่างเช่นทีวีพัดลมวิทยุแอร์อย่างนี้ได้หมดจะไม่ใช้กับพวกประตูหน้าต่างนะคะหรือแปลว่าลบก็ได้ ภาษาอังกฤษมันคือแปลว่า to turn off ก็ได้แปลว่า delete หรือ erase ก็ได้นะคะคำว่า เคชิมัสนะต่อไปมาดู choice ข้อที่สี่ โอโตซาไนเดะมาจาก ます form คือคำว่าโอโตชิมัส หรือถ้าเป็น dict form ก็คือโอโตสุนั่นเองค่ะ คำนี้แปลว่า ทำตกหรือทำหล่นนะคะ อ่าทำตกทำหล่น ใช่ อ่ะภาษาอังกฤษก็ drop ไม่แปลว่าทำหายนะคะ เพราะว่าคำว่าทำหายในภาษาญี่ปุ่นคือคำว่านาคุชิมัสอ้าวทวนนาคุ นาคุชิมัสอันเนี้ยแปลว่าทำหาย คนละความหมายกัน ใช่อ้าวต่อไปมาดู ข้อที่หนึ่งโอซาไนเดะ ข้อที่สองอุซุซาไนเดะข้อที่สามเคซาไนเดะและ choice ข้อที่สี่โอโตซาไนเดะถ้าดูจากคันจิที่เขาถามเนี่ยตรง choice เนี้ยค่ะความเป็นไปได้ น่าจะเป็นข้อไหนสุดคันจิที่เขาถามมาคุ้นๆไหมคะ คุ้นกับคันจิตัวนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวเซเขียนคันจิให้ดูก่อนอ่ะตรงที่ถามนะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้า รู้จักคำว่าชาชินไหมอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะตัวเนี้ยคันจิตัวเนี้ยถ้าเป็นเสียงจีนจะอ่านว่าฉะก็ได้หรืออ่านว่าจะก็ได้ ตัวนี้อ่ะอ่านว่าชิน ชาชินแปลว่าอะไรคะ แปลว่า รูป ถ่ายใช่ไหมรูปถ่ายฉะนั้นถ้าพอจะเดาดูแล้วเนี่ย มันน่าจะแปลอันไหน อ่ะเฉลยนะคะข้อนี้ตอบข้อสองใช่อ่ะมาดูเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มนะคะคันจิตัวนี้มันแปลว่าจริงค่ะ ของจริง อะไรเงี้ยเรื่องจริง คือถามว่าแล้วอีตัวฉะข้างหน้าคันจิข้างหน้าเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ ความหมายคือลองตีความจากเรื่องจริงเหมือนเขาต้องการทำสำเนาจากสิ่งที่เห็นที่เป็นของจริง อย่างเช่นเขาอาจจะเห็นวิวภูเขานี้มันสวยแล้วเขาอยากจะทำการแบบเก็บภาพอยากจะทำสำเนาหรือก๊อปปี้แบบเนี้ยของจริงที่เห็นอยู่แบบเนี้ยขึ้นมาอีกรอบนึงหรือเอาเก็บไปดูภายหลังอีกรอบนึงก็คือเขาทำการทำไมเหมือนเป็นการถ่ายไง มันคือการทำสำเนาจากของจริงที่ได้เห็นที่ได้เจออะไรประมาณนี้อ่ะมันก็เลยกลายมาเป็นคำว่ารูปถ่ายนั่นเองอ่ะต่อไป มาดูข้อที่หนึ่งเดี๋ยวเซจะเขียนคันจิของแต่ละข้อให้นะคะคันจิข้อที่หนึ่ง อ่ะดูเอาขอใช้สีน้ำเงินดีกว่า อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะโอซาไนมันมาจากโอชิมัสหรือโอสุถูกไหมอ่ะคันจิเขียนนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะโอชิมัส อ่ะต่อไปมาดูคันจิของข้อที่สองก็คือคำตอบนี้เองหนึ่งนะแล้วก็ขีดขวางสอง สาม สี่ ห้า อ่ะอันนี้ค่ะ อ่านตรงนี้มันจะอ่านว่า อุซึค่ะ เนี่ย อันนี้คือคำตอบ ถ้าเป็นเสียงจีนนะเนาะ ส่วนใหญ่เราจะเจอคันจิตัวนี้จะอ่านว่าฉะถูกไหมฉะชิงฉะอะไรพวกนี้ค่ะ แต่จริงๆ ถ้าเป็นเสียงญี่ปุ่นมันอ่านว่าอุซึก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูค่ะ คันจิของข้อที่สามเคชิมะที่แปลว่าปิดหรือดับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ เคชิมัส อืม อ่ะคันจิอ่านว่าเค ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่โอโตชิมัสคันจิเขียนแบบนี้ค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ใช่ อืมนี่อ่านว่าโออ่ะอันนี้ก็จะเป็นคันจิของแต่ละข้อนะคะโอชิมัสอุซึชิมัสเคชิมัสแล้วก็โอโตชิมัส ต่อไปเมื่อกี้อ่ะที่เซบอกว่าคำว่าลบ เคยเดี๋ยววันนี้ขอเสริมให้นะคะ เคยได้ยินคำว่าเคชิโกมุไหม เคชิโกมุ อืมเคชิโกมุแปลว่าที่เราเคยเจอค่ะมันแปลว่าอะไรคะ ยางลบ คำว่าโกมุสังเกตไหมมันเขียนด้วยตัวอักษรคาตาคานะแสดงว่ามันได้รับอิทธิพลหรือเป็นคำที่มาจากต่างประเทศก็คืออันนี้มันจะเป็นมาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า gum หรือ gummy อะค่ะที่มันแปลว่ายางหรืออะไรที่มันแบบเหนียวเหนียวยืดยืดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ gum บวกกับคำว่า เคชิจำได้ไหมเมื่อกี้อย่างที่บอกเคชิอะค่ะเคชิมัสที่แปลว่าปิดหรือดับ ฉะนั้นพอมารวมกันเคชิบวกโกมุก็คือยางที่ทำให้แบบตัวอักษรมันหายไปก็คือเป็นยางลบแบบนี้นั่นเองถามว่าพอใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าให้นึกถึงแบบสมมุติเราเปิดไฟใช่ไหมมันมีแสงสว่างอยู่ในห้องอะไรพวกนี้แล้วเราทำการเคชิก็คือทำการ ทำให้แสงมันหายไปอ่ะเออให้แสงไฟอะไรพวกนี้มันตัดออกไปคือมันหายไปนั่นเองมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไอเคชิมัสอะไรที่แปลว่าลบหรือปิดนั่นเองค่ะ ใช่อ่ะอันนี้นะคะสรุปข้อนี้คันจิตัวเนี้ยมันอ่านว่าอุซึก็ได้ส่วนใหญ่ควรจะไปเจออ่านคำว่าฉะเฉยๆถูกไหมพวกฉะชินรูปถ่ายพวกนี้นะคะอ่ะข้อสองนั่นเองแปลว่าอีเจ้าสิ่งนี้กรุณาอย่าก๊อปปี้มันนะหรืออย่าไปถ่ายเอกสารอาจจะเป็นเอกสารลับหรือว่าเอกสารสำคัญหรือว่าเป็นเอกสารค่อนข้างราคาแพงกลัวว่าเอาไปถ่ายเอกสารแล้วมันจะแบบเกิดความเสียหายอะไรพวกนี้นั่นเองอ่ะข้อสองนะคะต่อไปมาดูข้อต่อไปข้อที่เก้าค่ะ